สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมตอนตรงเรียนทุกจันทร์ครับเนาะวันเวลาที่มีค่ามันก็มีค่าครับเนาะทำยังไงให้มันมีค่ามันต้องทำให้เป็นเงิน <laughs> ครับผมเงินคืออะไรเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างในคือรูปแบบของพระเจ้าเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ซื้อความถูกหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆก็ไม่ได้ครับเนาะจิตใจของมนุษย์คนเราบางคนบางครั้งบางอะไรก็ไม่ได้หรอกครับเนาะแต่สิ่งต่างๆที่มันมีค่าก็ยกระดับขึ้นมาให้มีค่านั่นคือเงินตราครับเนาะเงิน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 ครับเนาะแต่ว่าสกุลเงินมันเหมือนกันไหมสกุลเงินครับเนาะสกุลเงินอะไรที่เยอะที่สุดอะไรที่น้อยที่สุดแต่ว่ารูปแบบของการเศรษฐกิจหรือว่าฐานเศรษฐกิจมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมการเปลี่ยนแปลงครับเนาะการเปลี่ยนแปลงในรูปของทุกประเทศ เราจะไม่เอาเงินสดเราจะเอาเงินดิจิทัลครับเนาะแล้วว่าเงินในรูปแบบนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงในรูปของค่าเงินให้มันเท่ากันคล้ายๆกัน และก็ใกล้เคียงกันนั่นคือรูปแบบของเงินครับเนาะจะให้สร้างเป็นธนาคารแล้วก็รูปแบบเงินดิจิทัลในรูปของสื่อเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงค่าเงินไปในตัวของมันเองต่างประเทศเงินดอลเงินมาร์กเงินอะไรก็จะลดน้อยถอยลงในเงินสิงคโปร์หรือว่าเงินลาวเงินดีกีบมันก็จะยกระดับถีบขึ้นมาในโลกของเงินบาทดังนั้นแล้วในรูปแบบของเศรษฐกิจการค้าการขายก็เป็นในรูปแบบที่เปลี่ยนค่าเงินสกุลเงินก็สำคัญครับเนาะแต่ว่ารูปแบบที่เราจะเปลี่ยนแปลงมาและเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของสิ่งต่างๆที่มันจะเป็นธนาคารหรือว่าสินเชื่อหรือว่ารูปแบบใดๆก็ตามค่าเงินครับเนาะค่าเงินการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเงินสดเปลี่ยนได้ไหมเงินสดมันก็ได้ค่าได้ราคามันก็ไม่ได้ค่าได้ราคาครับเนาะแต่มันก็เป็นเพดานนั่นคือเพดานเงินครับเป็นเพดานเงินในรูปของเพดานเงินในรูปของถ้าเงินบาทเท่าไหร่เท่านี้เท่านั้นเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่34 34 33ดอลลาร์เนาะครับเนาะ1 บาทโอ้ ไม่ใช่1 บาทครับเนาะ34 บาทเท่ากับ1 ดอลลาร์ประมาณนี้ก็เยอะพอสมควรครับเนาะเงินกีบเงินลาวก็ลงมานี้เลยเนาะแต่ว่ารูปแบบของการเปลี่ยนเงินในสกุลเงินในรูปแบบของเงินดิจิทัลมันก็ มันอาจจะคล้ายกันแต่รูปแบบของมันเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาลในรูปแบบของอุปกรณ์ ในรูปแบบของการค้าการขายดังนั้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการเปลี่ยนเงินเปลี่ยนที่หรือว่าเปลี่ยนที่การย้ายที่ถิ่นฐานมันก็เป็นเรื่องกลยุทธ์ที่ดีครับเนาะการเมืองการปกครองก็เป็นอีกรูปหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นค่าเงินของเราการที่เราจะเปลี่ยนแปลงค่าเงินในรูปการบริหารนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากพอสมควรเนาะ ดังนั้นแล้วที่เราจะมีศักยภาพในการเปลี่ยนค่าเงินแต่ก่อนค่าเงินเอาแต่เงินก็เรียกว่าเอาแต่เงินบาทเนาะเอาแต่เงินสดเงินบาทเงินสด25 ตังค์3 25 ตังค์50 สตางค์ ไม่เอา1 บาท1 บาท2 บาทจะเพิ่มขึ้นมาในรูปแบบนี้ครับเนาะค่าเงินก็เปลี่ยนในรูปแบบนั้นก็เป็นอีกรูปแบบที่ดีครับแต่ว่ารูปแบบของกลยุทธ์มันก็ยังไม่ได้ในรูปของการค้าในรูปของเศรษฐกิจที่เป็นตลาดหุ้นหรือเปลี่ยนแปลงในรูปแบบเขาเรียกว่าค่าเงินให้กับเงินของประเทศนั้นๆ ที่ใช้สกุลเงินนั้นๆเปลี่ยนขึ้นมาหลายอย่างกลยุทธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ครับเนาะดังนั้นแล้วเราก็ต้องมีหลายๆด้านที่มีมุมมองการที่จะสร้างเงินขึ้นมาเรามีเงินเท่านี้แต่ว่ารูปแบบของ เราจะสร้างเงินขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนี่มันต้องถูกที่มันต้องมีในรูปแบบของเศรษฐกิจมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเป็นคนจนหรือว่าคนกลุ่มปานกลางมันจะเปลี่ยนได้ไหมมันก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ว่ารูปแบบของรัฐบาลหรือว่ารูปแบบของผู้ประกอบการรายกลางรายใหญ่หรือว่ารายเล็กนี่ที่จะเตือนคือถีบตัวเองขึ้นมารายกลาง มันจะเป็นไปได้ไหมการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นไปได้ครับเนาะนั่นคือรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ครับเนาะกรมการปกครองก็ไม่ต้องมาเสือกครับเนาะสิ่งต่างๆมันเป็นเขตผลพัฒนาครับมันต้องกระตุ้นมันต้องไม่มีอะไรครับเนาะ ครับผมรู้ไม่รู้รู้ตั้งนานแล้วครับมันก็เป็นไม่ขี้เกียจพูดครับผมไม่ทำอะไรได้นั่งอยู่เนี่ยครับชิโมให้พวกฟังครับ ผมคนที่ประมาณนี้ครับผมไม่รู้ประมาณนี้ก็พูดแล้วก็รู้แล้วไม่รู้ครับผมเนาะจะเริ่มต้นมันเริ่มต้นครับเนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ดีเท่าไหร่ครับเนาะจะ มีต่อยจ่อยไม่จ่อยครับเนาะก็หลายอย่างครับเนาะสิ่งใดๆก็ตามในรูปแบบของที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นธนาคารในรูปแบบของธนาคารสินเชื่อเห็นไหมธนาคารเศรษฐาทวีสินเข้าไปบริหารอย่างศักยภาพมีศักยภาพมั่นคงแต่ว่ารูปแบบของศักยภาพมั่นคงมันไม่ได้เปลี่ยนในกลไกในรูปแบบของประชาชนคนธรรมดาในรูปของ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางและกลุ่มปานกลางไม่มีศักยภาพใดๆในรูปแบบนี้นะครับค่าเงินไม่มีค่าแต่ก็ไม่มีค่าก็มีค่าสำหรับเขาเงินสดหรือว่าเงินขนาดเงินในรูปแบบของเงินดิจิทัลก็ไม่มีค่าใดๆเลยการเปลี่ยนแปลงก็เท่ากันในรูปแบบของเท่ากันเนี่ยก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับเนาะแต่ว่ากำลังจับจ่ายใช้สอยหรือว่าสิ่งต่างๆก็มีเท่านั้นนะครับเนาะวันนี้วันไหนๆครับวันใดๆก็ตามในรูปแบบของนี้ก็เป็นในรูปแบบของเราต้องถีบตัวเองขึ้นมาเป็นในรูปแบบของผู้บริหารผู้ประกอบการรายใหญ่ๆกลางๆเราจะทำได้มาการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้ก็ทำได้แต่ว่าผู้ประกอบการรายกลางรายเล็กรายใหญ่หรือหมุนภาษีหรือว่าบริษัทต่างๆมันจะมีวกวนไปมาวนมาวนไปอยู่ในไส้นอกไส้ในของมันอยู่ในรูปแบบนั้นมันก็แบบนี้ก็นั่นเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าใช้เงินในรูปแบบของเงินดิจิทัลการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนั้นก็ดีครับเนาะแต่ว่าในรูปแบบของความปลอดภัยมั่นคงก็การเป็นการแฮกหรือว่าการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งก็ฝากไปเนาะเราไม่มีเงินเราเปลี่ยนได้ครับเนาะใช้ในรูปแบบของการหาเงินหรือว่ารูปแบบของการเป็นธนาคารอยู่ในนั้นการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าแลกเปลี่ยนเงินตราหรือว่ารูปแบบของอาหารธรรมศาสตร์ริมทรัพย์ก็ใช้อยู่ในนั้นเลยครับเนาะนั่นคือการแลกเปลี่ยนเงินค่าเงินของเรา เราทำได้ในรูปแบบของค่าเงินอันดับแรกคือค่าเงินในรูปแบบของเปลี่ยนกลยุทธ์ตรงนี้แต่รูปแบบของที่กลยุทธ์จริงๆจังๆที่จะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจที่จะให้มันเป็นในรูปแบบของเงินบาทลอยตัวหรือเงินบาทลอยตัวเราจะสร้างขึ้นมาอะไรยังไงกลุ่มไหนบ้างจะเป็นคนต้องรบอยู่ไหนบ้างที่จะได้ผลประโยชน์ครับเนาะดังนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหลายอย่างครับเนาะที่มีพัฒนาให้กับรัฐบาลรัฐบาลมีศักยภาพในเรื่องของทุกที่ทุกเวลาทุกอย่างครับเนาะ ก็มีมุมมองหลายๆด้านครับเนาะที่มีศักยภาพที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายสำหรับเงินที่เป็นเขาเรียกว่าเงินสกุลเงินสกุลเงินนี่เราก็ต้องทำเยอะแยะมากมายกันที่จะเป็นสกุลเงินนี่ก็เป็นเงินคริปโตเงินอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงมันก็อาจคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงในค่าเงิน เขาเรียกว่าถ้าเปลี่ยนแปลงค่าเงินสดได้แต่ว่าเปลี่ยนแปลงยากค่าเงินสดเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงค่าเงินสดได้เราจะทำยังไงบ้างในรูปของต้องไปดูรัฐบาลครับรัฐบาลบริหารยังไงมีกลไกยังไงระบบโครงสร้างอะไรยังไงฐานเศรษฐกิจยังไงกลุ่มสภาพัฒน์จะเป็นอย่างไรยังไงกลุ่มที่เป็นสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์จะทำอะไรยังไงวางแผนยังไงถ้ากลไกนี้เรารู้หมดแล้วแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมได้และแก้ไขได้ในรูปของเปลี่ยนเงินได้ง่ายมากครับสำหรับกลไกของโลกเราจะเป็นผู้สร้างเงินทันทีเราจะสร้างเงินขึ้นมาแล้วจะผลิตเงินทันที ครับผมไม่ได้ผลิตเงินไม่ได้ผลิตในรูปแบบของที่จะเป็นกลไกในรูปแบบของเงินดิจิทัล ในรูปของสื่อออนไลน์ แล้วก็ดึงออกมาใช้ในรูปแบบนี้มันไม่ใช่ในรูปแบบนี้เราสร้างในรูปของค่าเงินค่าเงินในรูปของเงินบาทเงินเป็นเงินสดได้ง่ายมากสำหรับผู้บริหารรัฐบาลครับเนาะดังนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงในรูปของค่าเงิน ก็ทำได้ง่ายครับเนาะเราจะทำให้ เท่า30 บาท ในรูปของโอ้30 ดอลเท่ากับ1 บาทโอ้30เท่ากับ1ต่อ1ได้ครับเนาะ1ต่อ1หรือ2ต่อ2 1ต่อ2ได้ หรือว่า1ต่อ5ได้ มันขึ้นอยู่ในกลไกไหนกลไกที่เราจะอยู่ตรงไหนปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้หรือว่าใครที่มีผลประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนบ้าง ที่จะเอาเงินมาในรูปแบบนี้บ้าง หรือว่าพระมหากษัตริย์หรือว่าใครที่ไปกลยุทธ์สิ่งต่างๆที่ไปอยู่ต่างประเทศเอาเงินเป็นธนาคารไปดูบ้านในรูปของการตรวจสอบเงินตรงนั้นตรงนี้หรือว่าใครบ้างที่เอาเงินไปฝากไว้ตรงนั้นตรงนี้แล้วเปลี่ยนคุณค่าเงินโดยง่ายไม่ได้เสียภาษีแล้วเสียภาษีตรงนั้นตรงนี้มันง่ายไปก็เป็นหนึ่ง นั่นคือมหาเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีที่มีกลยุทธ์มุมมองหลายอย่างในด้านครับก็หลายฝากไว้คนโง่คือประชาชน คนโง่คือผู้บริหารคือข้าราชการครับวิ่งตามอยู่เรื่อยๆ ครับโง่ให้กับประชาชนผมให้ประชาชนคนที่อยู่ใต้การปกครองจะว่าตัวเองเป็นพื้นฐานประมาณนี้ครับผมเนาะก็เป็นหลายอย่างครับเป็นด้าน ครับผมแต่ว่าการบริหารง่ายมาก การที่บริหารในรูปยกระดับในรูปของค่าเงิน1 บาท1ต่อ1เนี่ย1ต่อ1นี่ได้ง่ายมากครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับเนาะก็เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็อ่านหนังสือมาครับเนาะแล้วก็วิเคราะห์มาเล็กๆน้อยๆในรูปแบบที่เราเปลี่ยนแปลงกลไก สิ่งนี้ครับเนาะก็เอาไว้เท่านี้ครับในคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับเนาะสวัสดีครับผม